7เขย่าเข้าไป 8กลับมาพบกันอีกแล้วในเกม YULGANG PC นะครับ จะอยู่ในเซิร์ฟ7ดาราบุปผาสวรรค์นะครับ วันนี้นะครับเราจะมานะครับ ทำชุดให้ฮันกวางนะครับ เนื่องจากเรารับชุดเวล100ไม่ทันนะครับ ชุดเวล100แจกฟรีเนาะไม่ทันนะครับ ที่เป็นการ10บวก7นะครับ ก็ ทำให้เราต้องมาทำชุดเองนะครับ วันนี้ก็มีชุดอยู่4ตัวนะครับ ที่เป็นการ10นะครับเราจะมาบวก ดูว่าที่เหลือบวกเท่าไหร่นะครับ แล้วก็มีปลอกแขนรองเท้านะครับ แล้วก็มีเกราะของ105ทำเผื่อไว้เลยนะครับ ก็อาวุธยังไม่ทำนะครับอาวุธ 2000M แล้วได้อยู่แค่นี้นะครับ ไม่กล้าบวก5แล้วนะครับ เดี๋ยวอาวุธเดี๋ยวมาทำอีกคลิปหนึ่งนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวไปทำชุดกันก่อนเลยนะครับทำป้องกันกันก่อน ก็ ที่ประจำนะครับ นี่ก็ มีกิจกรรมพอดีนะครับเสริมพลังบวก 5% แล้วก็ผม กดยันโยด้วย ก็เดี๋ยวมาลองดูว่า จะ ได้บวกเท่าไหร่นะครับ แล้วก็มีคุมหลอมอันเดียวนะครับสำนักยังไม่มีนะครับ ก็ที่ยืนตรงนี้เลยครับ ยืนหน้าเตาครับยืนหน้าเตา มา หน้าเตามาแล้ว เดี๋ยวจะบวกผมจะบวกไล่เลยนะครับ ไล่จากตัวนี้ไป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 เรื่อยๆ4ตัวแล้วก็ดูว่ามันจะเหลือตัวสุดท้ายบวกที่เท่าไหร่นะครับ ก็จะมียัน ต่ำสุดนะครับ แค่1ใบเนาะเดี๋ยวต้อง ใช้บวกกันใหม่ เพราะเราจะต้องใช้ยันใหม่นะครับ เสริมพลังใหม่นี่ปิดหน้ารถ มา ลองดูนะชุดแรกไปเลย บวกบวก1ใช้ยันทำไมก่อน บวก1ครับ บวก1ตัวที่3บวก1ตัวที่4บวก1ปลอกแขน บวก1รองเท้า บวก1แขน บวก1เกาะนะครับ เดี๋ยวจะไล่แบบนี้เลยนะครับ1 1แล้วก็2 2 2 2 3 3 3 3 4 4 4 4ไปเลยนะครับ ตอนบวก4นะครับถึงจะใช้ยัน ต่ำสุดนะครับยัน 5% นะครับ ก็2ไปต่อเลยครับ3 4 4ตัวที่4ชิ้นที่5ชิ้นที่6 7 8นี่นะครับ มา บวก3บวก3ที่2บวก3ที่3บวก3ที่4บวก3ที่5บวก3ที่6บวก3ที่7บวก3ที่8เดี๋ยวขอซื้อหินก่อนหินน่าจะไม่พอ บังหน้าล้นเหมือนเดิมครับ ปิดหน้าล้นไว้เดี๋ยว เห็นสตาร์ล้นหรือแตก4ตัวที่1ไปแล้วครับเรียบร้อยครับ บวก4ตัวที่2โอเคบวก4ที่3บวก4ที่4บวกแขนนี้ไม่ค่อยอยากจะบวกเท่าไหร่เลย ขี้เกียจทำใหม่ บวก4บวกแขน เกาะแตกแน่เลยว่ะ บวก4รองเท้า4แขน4เกาะนี่แหละน่ากลัว บวก4ได้ละ อันนี้น่าจะอยู่ที่บวก4ก่อนนะครับเพราะว่าผมยังไม่อยากทำตอนนี้ ขี้เกียจทำนะครับ เดี๋ยวมาดูชุด3ตัวนี่ ว่าจะขึ้นสูงสุดบวกเท่าไหร่ ใส่ยันก่อน บวก5เอาตีดยันหมดซะงั้นเดี๋ยว ไปหาซื้อยันแป๊บโอเคนะครับผม ไปซื้อยันมาแล้วเรียบร้อย20ใบนะครับแล้วก็เดี๋ยว มาบวกกันต่อเลยว่า3ตัวนี้จะได้บวกที่เท่าไหร่นะครับบวก5ไป1ตัวแล้วนะครับ มา เดี๋ยวนะขอยืนที่เดิม ขอที่เดิมขอที่เดิม โอเคยืนหน้าเตาเหมือนเดิมนะครับ ปั๊บ ยืนหน้าเตาเหมือนเดิม บังหน้าโล้นเหมือนเดิม แล้วก็5ตัวต่อไปเลยครับ ใส่ยันก่อนปั๊บปั๊บ ปั๊บเรียบร้อยไป1ครับ ได้แค่ กัน5แล้วมั้งนี่บวก5แล้วมั้ง น่าจะได้แค่บวก5นะครับ ปั๊บเรียบร้อยครับแตกไป2สรุปก็ เอาเป็นว่าผมใช้กันชุดบวก5แล้วกันนะครับ ก็ใช้ไม่ได้ ขอบวก5ไปก่อน บวก5ไปก่อนนะครับ บวก5น่าจะได้เนาะ เราจะลองไหม โพะไปเลยครับบวก5ครับโอเค แถมอาวุธอีก1ชิ้น บวก6ดีไหม ไม่บวก6ดีกว่านะครับโอเคถลุงเงินต่อนะครับ เราจะ ใช้ นี่ จะมาเล่นหินนอก ใส่ชุดกับ ดาบกันดีกว่า จินจินจิน จินที่เขาว่าโหดร้าย1ก่อน2ก่อน3ก่อนนะครับยาวใหญ่เลย4 5หลอก1นะ6แตก3 4 5สดน่าจะได้อยู่5 6ไม้6พอละ เรามาใส่แสงดาบเล่นกันดีกว่า1 6 7เขย่าเข้าไป8ไปเลยติดเฉย อ้าว ติดเฉย8รวดเดียวครับ บ้าบอจริงเชียว อ้าวติดได้ครับอย่างนี้ก็ติดได้ ใส่แสงเล่นๆนะจะไม่ต้องซีเรียส ใส่แสงเล่นๆโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับก็สรุปการบวกมาได้เลยว่า ชุดอยู่ที่4ชุดนะครับ ได้แค่บวก5นะครับ ผมไม่บวกต่อแล้วเนาะแล้วก็เอาแค่บวก5ก่อนเพราะตอนนี้ชุดไม่มีใส่นะครับแล้วก็ แขนขาเป็นบวก4นะ เกาะก็บวก4แต่ว่ายังใช้ไม่ได้อีก1เลเวลเนาะ แล้วก็บวกนี่นะครับ บวกธาตุนอกนะครับ ตะกี้บวกเล่นๆ เดี๋ยวบวกเล่นๆบวกชุดเพื่อเอาพลังป้องกันเนาะ6ช่วงขั้นตอนติดบวกดาบรวดเดียวติดเลยนะครับ8ก็ช่วงนี้ก็มีกิจกรรมนะครับเป็น กิจกรรมตีบวกนะครับ บวก 5% นะครับ แล้วก็บวกกับยันโย 5% แล้วก็ เสริมคุมหลอมถ้าใครมีคุมสำนักหลอมอีกนี่น่าจะ ติด8ทำมันสบายๆเลยนะครับนี่ก็แสงสวยๆ มีแต่แสงนะครับคุณสมบัติไม่มี รุนแรงนะครับไม่รู้เอามาทำไมรุนแรง โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อน ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ก็ไปละบ๊ายบาย